เอ็ม ที ปี สองพันยี่สิบสอง มีอะไรที่แปลกและแตกต่างกันบ้าง และอธิบายความรู้สึกหลังจากที่ได้ขี่เจ้า เอ็ม ที ข้ามประเทศกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง MotoRideFun กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับ เอ็ม ที ศูนย์สาม ที่เพิ่งมาใหม่ของตัวปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนาะว่ามีอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้าง โอเคครับ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง MotoRideFun ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ส่งคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆเลย โอเค งั้นมาต่อกันสำหรับในสิ่งที่เปลี่ยนใหม่นะครับ คนที่ไม่อยากดูเยอะเนี่ยผมอธิบายไปเลยว่ามีแค่เรื่องเกี่ยวกับสีและราคานั่นเองครับ จะมีสีอะไรกันบ้างก็ไปดูในคลิปแล้วกันสำหรับในส่วนทางด้าน เอ็ม ที ศูนย์สาม ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ในส่วนของเรื่องออปชันเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ครับ เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี สอง สูบ Double Overhead Camshaft แปด วาล์วครับ มีเกียร์ หก สปีด พร้อมกับแรงม้า สี่สิบสอง ตัวที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาที บอกเลยว่าอัตราเร่งการขับขี่เนี่ย ขับขี่ได้อย่างสนุกแน่นอนครับ เพราะว่ามีอัตราแรงบิดที่เพื่อนๆอาจจะมองว่าอาจจะอยู่ในรอบที่สูงหน่อยครับ คือ เก้าพัน แล้วก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หมื่นต้นๆ ถ้าหากเราสามารถขับขี่ในส่วนของย่านความเร็วตรงนี้ได้ จะได้รู้เลยว่า เอ้ย อัตราเร่งเนี่ยมันมาก เครื่องตัวนี้ยังเป็นแบบคล้ายๆกับตัว อาร์ สาม อยู่อะเนาะ ทำให้อัตราเร่งในช่วงปลายเนี่ยรีดเร้นของแรงม้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีแล้วก็สนุกเหมือนกับรถสปอร์ตเลยทีเดียวครับ แต่ยังเป็นทรงของ Naked แต่ก็ถ้าพูดถึงในทางกลับกันเนี่ย ในส่วนของช่วงของกำลังเครื่องช่วงต้นอย่างเงี้ย อาจจะไม่ค่อยมีนั่นเองครับ อาจจะต้องรีดเร้นในช่วงรอบของกลางกับปลายเนี่ยจะขับขี่ได้สนุก ในส่วนของเบรกนะครับจะเป็นแบบ เอ บี เอส หน้า เอ บี เอส หลังครับ ไฟหน้าเป็นดีไซน์ Twin Eye ครับ พร้อมกับ Mono Focus จะเป็นไฟแบบดวงเดียว แล้วก็เป็นโฉมแบบเฉพาะของ เอ็ม ที Series ของเขาเลยครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับ เรือนไมล์เป็น Full Digital แอล ซี ดี ยกของตัว อาร์ สาม มาใส่เลยครับ มี shift light มีบ่งบอกรอบ มีอัตราเฉลี่ยน้ำมัน ครบครันเลย มีเกียร์บอกด้วย รูปแบบของถังน้ำมันเนี่ยเขาก็จะเป็นการถ่ายทอดของ ดี เอ็ม เอ เอ็ม ที Series มาในตัวนี้เลย ซึ่งในตัวของเจนแรกๆเนี่ยเขาทำถังน้ำมันออกมาเพียวแล้วก็ขับขี่ได้ค่อนข้างจะแบบทะมัดทะแมงใช่ไหม แต่ตัวนี้ทำถังน้ำมันให้ใหญ่ขึ้น มีความรู้สึกว่าผมขี่ในตัวของ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า เลยครับ ถึงมันจะไม่ใช่แต่ในรูปแบบของอารมณ์ความรู้สึกอะทำได้ใกล้เคียงมากขึ้นนั่นเอง โช้คหน้าเป็นแบบ upside down ครับ เป็นโช้คหัวกลับ โช้คหลังเป็นแบบ monoshock ครับ พร้อมกระเดื่องลดแรงกระแทก สามารถปรับตัว preload ได้ด้วย ถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ สิบสี่ ลิตร และน้ำหนักของเจ้าตัวรถตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งอาจจะมองว่าเยอะ เขาออกแบบ balance ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มัน มันค่อนข้างที่จะขับขี่ได้ง่ายครับ ต่อให้มีน้ำหนักเยอะ ส่วนราคานะครับ ก็เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ และความคิดส่วนตัวสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์สาม ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร่งหรือความคล่องแคล่วเนี่ยอาจจะเป็นที่สุดของตระกูล สามร้อย ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ามันมี ซี ซี สูงถึง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี แล้วก็ขับขี่ได้แบบเค้นกำลังเครื่องได้ค่อนข้างจะสนุกครับ ความเร็วยืนพื้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้อยู่ในย่านของความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้สามารถทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าตอนที่ผมได้ขับขี่ไปต่างประเทศใช่ไหม ผมใช้ความเร็วยืนพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยเพลินๆเลยครับ เพราะว่า top speed จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บอกได้เลยว่าเป็นกำลังเครื่องที่พอไหวเลย นี่คือรถ standard นะครับ ใน ซี ซี อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซี ซี เนี่ย ผมคิดว่ากำลังเครื่องไหวเลยครับ ในส่วนของเรื่องระบบเบรกเนี่ย เอ บี เอส หน้าหลังให้มาครบครันเลยครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสามารถใช้ได้เลย ส่วนเรื่องความคล่องแคล่วนะครับ ถ้าใครแบบเริ่มเคยชินกับตัวรถเนี่ย ก็จะขับขี่ได้ค่อนข้างง่าย ใครที่เคยขับขี่รถเล็กๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคอมันหักได้น้อย แต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจมันเนี่ย มันก็จะเริ่มง่ายแล้วครับ โอเคครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของทางแอดมินครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ขี่ในรุ่นของ เอ็ม ที ศูนย์สาม เนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไร อยากจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะซื้อใหม่เนี่ยว่ามันมีดียังไง มีข้อเสียยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงเพี้ยนๆเพราะว่าช่วงนี้ป่วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าหากใครอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่อง Moto ทู Ad ได้เลย และเดี๋ยวเราจะดูแลเพื่อนๆอย่างดีเลยครับ เจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่อง Moto Ride Fun ด้วยนะครับ แค่บิดชีวิต